สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทดสอบรอกนะครับ รอกที่เราซื้อมาจาก Lazada นั่นแหละครับ พร้อมคัน พร้อมเหยื่อพร้อมคัน สี่ร้อยห้าสิบ <laughs> ตอนนี้ผมดัดแปลงไปก็เป็น step ที่สามแล้วเนาะ step ที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยวมาแนะนำก่อนที่จะไปทดลองกันนะครับ คลิปที่แล้วนะครับที่ที่ผมบอกให้เพื่อนๆตัดกระป๋องกาแฟนะครับ ตัดเป็นรูปนี้แล้วแปะเข้าไปนะครับ ปรากฏว่ามันก็ใช้ได้นะ แต่คราวนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆ up level step นี้เป็น step ที่สองนะครับ โดยการเสริมนะครับ เสริม โดยเอาแผ่นกระดาษนะครับ ตัดหนาๆหน่อย กระดาษแข็งๆนะเพื่อนๆนะ กระดาษที่ทำประเก็นได้นะครับ มันจะมันจะไม่ร่อนออกมา <laughs> เป็นแผ่นเป็นเป็นเป็นชั้นเป็นชั้นนะนะ ที่เขาทำประเก็นนะนะครับ ตัดเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็เอาแผ่นสังกะสีอันเดิมนั่นแหละครับ แปะเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ อ่ะดูครับ ชัดเจนนะ <laughs> คือคือที่ทำอย่างนี้เพราะว่า ผมต้องการให้มันสามารถตีเหยื่อแบบพุ่งนะครับตีแบบพุ่งได้เลยนะ ก่อนหน้านี้มันตีแบบพุ่งไม่ได้นะเพื่อนๆมันต้องตีให้เหยื่อมันมันมันโค้งแล้วหย่อนปุ๊บนะครับ มันตีแบบพุ่งปุ๊บ บางครั้งก็ตีได้ บางครั้งก็ฟู่นะก็เลย ก็เลยมาพบว่า เป็นเป็นความบังเอิญนะครับ <laughs> คือคือแผ่นสังกะสีแผ่นนี้นะครับ มันกาวมันหลุดนะครับ แล้วมันทำให้แผ่นสังกะสีมันเผยอขึ้นมานะครับ พอมันเผยอขึ้นมามาใกล้ มาใกล้กับแม่เหล็ก เออมันตีได้เพื่อนๆตีได้ ตียังไงก็ไม่ฟู่ แต่ว่ามันมีเสียง มันมีเสียงที่มันแผ่นสังกะสีมา มันมาชนกับแม่เหล็กอย่างแซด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 นะครับ ตียังไงก็ไม่ฟู่เขาเนี่ย ผมก็เลยว่ามันเป็นอะไร แกะออกมาดู เอ้า แผ่นสังกะสีมันกาวมันหลุดออกมา <laughs> อ๋อ ผมก็เลยได้บางอ้อนะ ก็เลยเอามาเสริมขึ้นมาให้มันเข้าไปใกล้อีกนะครับ ตึ๊บนะครับ คราวนี้ตึ๊บเลยนะ แล้วมีอีกเทคนิคนึงนะครับ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะ เวลาที่เราตีเบ็ดออกไปแล้วมันดัง มันดังที่รอกนะครับ คือดังไม่นุ่มไม่นุ่มหูเลยละ <laughs> มันเหมือนมันขัดอะไรสักอย่างนะครับ มันเกิดจากไอ้นี่นะครับ นี่ครับ ตัวที่มันตัวที่มันมากดปรับแกนเนี่ยแหละเพื่อนๆ ที่มันมาปรับแกนเนี่ย มัน มันไม่มีสารหล่อลื่นนะครับ มันเลยทำให้มันมีเสียงดัง เวลาหมุน เวลาเราตีออกไปดังฟัดฟัดฟัดนะครับ อ่า ผมแก้โดยการเอาสำลีนะครับ ชุบกับสำลีชุบกับจาระบีนะครับ ยัดไว้ในนี้ <laughs> ไม่ต้องเยอะครับเพื่อนๆครับ เอาไม่ต้องเยอะ อ่ะ เดี๋ยวประกอบ เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ ว่ามันจะ work แค่ไหนนะ ครับจระบีกับสำลีนะครับ อย่าลืม เวลาเราตี เวลาเราตีเหยื่อมันจะได้ลื่นหูเนาะฟิวนะครับ ไม่มีเสียงแคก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 นะครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ มันจะมาแกะให้ดู คือรอกตัวเนี้ยเฟืองหักนะเพื่อนๆนะ เฟืองหลักหัก ไปซี่หนึ่งนะครับ <laughs> มันเลยมีอาจจะมีเสียงดังก๊อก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 นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าแกะให้ดูนะครับ อันนี้แกะแล้วนะ รู้แล้วว่าเป็นที่อะไรนะครับ เวลาปรับอันนี้นะครับเพื่อนๆ เวลาปรับปุ่มเนี้ยนะ ปรับแกนเนี่ยนะ เราเอามือผลักไปเอานะครับ เราเอามือผลักไป เราไม่ต้องไปจับมันหมุนนะครับ เพราะว่าตอนนี้หน่วง หน่วงอย่างหนักนะครับ เราปรับไปเบอร์สิบนี่แทบจะไม่หมุนเลยนะ เพราะงั้นแล้วตัวแกนเนี่ยเราไม่ต้องปรับเยอะนะเพื่อนๆนะ เราเอามือผลักไปนะครับ ผลักไปอย่างนี้นะ ผลักไปอย่างเงี้ย ก็คือถ้ามันสุดก็คือสุดนะครับ ไม่ ไม่ต้องไปบังคับหมุนนะ เอาแค่ผลักไปแล้วหยุด มันหยุดตรงนี้ก็คือหยุดตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปผลัก ไม่ต้องไปหมุนมันอีกนะ เพราะว่าตอนเนี้ยหน่วงแม่เหล็กเราแบบหนักนะครับ <laughs> อ่า นะครับ ดูสปูลนะ ดูสปูลนะเพื่อนๆนะ อันนี้ อันนี้เบอร์ เบอร์สิบนะครับ มันคล่องอยู่แต่ว่ามัน มันจะหนักนะครับ เว้นแต่ว่าเรา เราจะปรับ เราจะปรับมาเบอร์น้อยๆนะครับ มันถึงจะลื่นนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนๆนะ มันตีไกลนะครับ เดี๋ยวไปลองดู เดี๋ยวไปดูด้วยกันว่ามันจะตีไกลเหมือนเดิมไหมนะครับ อ่า ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวคิดว่ามันรอกมันทำงาน smooth ขึ้นเยอะนะ ทำตามได้เลยนะเพื่อนๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปลุยกันครับ อ่ะครับเดี๋ยวเรามาดู การปรับตั้งนะครับหลังจากที่เรา เสริมนะครับเสริม เสริมให้มัน ให้แผ่นสังกะสีมันเข้ามาใกล้กับแม่เหล็กมากขึ้นนะครับ เรามาดูการตั้งไอ้นี่ก่อนนะครับเราเราไม่ต้อง เราไม่ต้องหมุนไปเยอะนะครับเราแค่เอามือลูบไป ครับแล้วมันชนแล้วก็หยุดนะนะครับ มันชนอย่างเงี้ยแล้วก็หยุดนะครับพอ คราวนี้เรามาลองปรับกันที่เลขสิบเอ็ดก่อนนะครับ ไปดูเขาว่ามันจะตีได้ยังไง ก็ยังคงตีไกลนะครับ ยังตีไกลเหมือนเดิมนะ ถึงแม้เราจะปรับ ปรับหน่วงแม่เหล็กไว้ เบอร์เก้าเลยนะครับ ยังคงตีไกลได้เหมือนเดิมนะครับ คงตีไกลเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเรา เพราะว่าเราปรับแกน แบบฟรีมากนะครับ ปรับแกนแบบหลวมมากนะครับ ทำให้เรายังตีไกลได้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวไปหาหมายที่มันได้ตัวนะครับ เดี๋ยวลองตีข้ามไปนี่นะครับ เนี่ยนะครับเราสามารถ ตีเข้าจุดที่มันอับเลยได้เลยนะครับ ตีพุ่งนะครับ ตีแบบพุ่งได้เลยนะครับ โอ้ปลาช่อนมา ตามมาติดๆเลยครับเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวเอาอีกรอบนึงครับ เราต้องเราต้องถอยหลังเยอะๆครับ <laughs> อ่ะเมื่อกี้ปลาช่อนตัวบักเอฟเลยครับ ตามมาติดๆเลย แต่ยังไม่กัดครับ มันเข้ามาใกล้เกินไปเมื่อกี้ มาครับมีมีตัวครับมีตัว แต่มันจะกัดตรงไหนเท่านั้นแหละ เนี่ยครับเข้าเข้าจุดอับเลยนะครับ มันเหยื่อมันจะพุ่งกว่าเก่านะครับ แต่ก่อนเราตีแบบพุ่งไม่ได้นะ ตีพุ่งปุ๊บมันฟู่เลยนะครับ ดูครับปลาช่อนตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ครับมองไปจากตรงนี้เห็นมีปลาช่อนวิ่งออกไปนะครับ ปลาช่อนน่าจะเป็นตัวเล็กนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันวิ่งอยู่ตรงน้ำตื้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องยืนอยู่ตรงฝั่งนะครับยืนอยู่ไกลนะครับแล้วก็ตีลงไป โอเคครับไปดูกันครับเรายืนยืนอยู่ไกลจากน้ำเยอะนะครับ เราจะตีตีลงไปดู ตรงน้ำตื้นนะครับ โอเคครับระยะ ระยะได้ตัวครับตรงนี้ โฉบครับโฉบยังไม่กัดนะครับ ยังไม่กัดนะครับ แค่โฉบนะครับ เราจะลองปรับ ไปที่เลขสิบนะครับ เพื่อให้มันทำระยะไกลขึ้นนะครับ โอเคตีได้ครับ ยังไม่กัดครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู อ่า การตีแบบพลิกแพลงนะครับเวลาเราเจอหมายที่มัน เจอหมายที่มัน อ่าตียากนะครับ มันต้องไปอย่างเงี้ยนะครับ เราจะตีไปยังไงนะครับ โอเคนะครับเรามาลองที่โล่งกันก่อนนะ มันต้องสะบัดให้เหยื่อมันมีน้ำหนักก่อนนะครับแบบพลิกแพลงนี้เราต้องสะบัดให้เหยื่อมีน้ำหนักนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราปรับ หน่วงไปไว้ที่เลขสิบเอ็ดนะครับ มาดูกันว่าจะตีได้ไหมนะครับส่วนอันนี้ไม่ต้องปรับนะเพื่อนๆไม่ต้องปรับนะเราหมุนเราเอามือปัดไปแค่มันสุดนะครับ สปูลนี่จะลื่นเลยนะเนี่ยปล่อยไหลเลยนะครับ ต้องสะบัดให้เหยื่อมีมีน้ำหนักก่อนนะเพื่อนๆนะ นะครับ นะครับ อันนี้เซิร์ฟๆนะครับใกล้ๆก่อน เราต้องซ้อมนะครับ <laughs> ถ้าอันนี้ต้องซ้อมนะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้ารอกตีได้มันก็คือตีได้นะ นะครับ เห็นไหม มันตีได้นะครับถ้าเรา ถ้าเราดัดแปลงแล้วมันจะตีได้นะครับ สมมุติเราสมมติ สมมติเวลาเราตีอย่างเงี้ยมันตีไม่ได้นะครับถ้าตีอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะมันไปติดต้นไม้ต้นอะไรข้างบนนะครับมันจะตีไม่ได้เราต้องพลิกลงมาข้างล่างอย่างนี้นะครับ เราจะต้องพลิกลงมาข้างล่างอย่างนี้ครับเราต้องซ้อมนะเพื่อน อ่ะถ้าเราถ้าเรา ดัดแปลงรอกเรา ได้แล้วนะครับมันต้องซ้อมด้วยนะ นะครับ ทำได้นะครับ เราจะลอง ซ้อมแล้วเราก็จะเริ่มเริ่มปรับ ปรับหน่วง เบาลงเรื่อยๆนะครับ เราซ้อมก่อนนะ นะครับอยู่ระยะนี้ นะครับ ระยะนี้ยัง ไม่ใช่ระยะที่เราหวังผลนะ ยังใกล้ไปนิดนึงนะครับ แล้วเราปรับออก มาที่เลขสิบแล้วนะครับ อ่ะเริ่มไกลแล้วครับ มันต้องซ้อมนะเพื่อนๆ แต่ก่อนหน้านี้มันทำไม่ได้นะครับสำหรับรอกพวกนี้นะ อ่ะเริ่มไกลขึ้นไกลขึ้นนะครับ อ่ะเราเอาไปที่เลขเก้าเลยคราวนี้ อ่าเบาๆครับเบาๆระยะนี้ถ้า ถ้ามีปลามีโอกาสโดนนะครับ มันก็ไกลพอสมควรนะ เอามาที่เลขแปดแล้วนะเพื่อนๆนะ เวลาเราตีเราต้องหัดนะ <laughs> เนี่ยนะครับโอเคเลยครับระยะนี้หวังผลได้นะครับ อ่าถ้ามีตัวมีโอกาสได้นะครับ นะ อ่ะดูอีกรอบนะครับ ปัดขึ้นแล้วก็ตวัดไปนะครับ ตวัดแล้วก็ชี้ปลายเบ็ดไปที่ที่เราจะไปนะครับ ตวัด อ่านะครับดูดีๆนะ ตวัดอย่างนี้นะครับแล้วก็ชี้ปลายปลายเบ็ดไปตรงที่เราจะไปนะครับ โอเคดูนะครับ ตวัดแล้วก็ชี้ไปตรงที่เราจะไปนะครับ ตีได้นะครับ หลังจากที่เราแก้ไขแล้วมันจะตีได้เลยนะครับ อันนี้เลขแปดนะครับเราเริ่ม ปรับหน่วงเบาลงเรื่อยๆนะแบบนี้นะครับ ตอนนี้แสงน้อยนะเพื่อนๆนะ <laughs> การตีอย่างเงี้ยเราจะตวัด ตวัดเหยื่ออย่างนี้นะครับแล้วก็ ชี้เบ็ดไปตรงที่เราจะไปนะครับ กรณีนี้คือมันตีอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันติดต้นไม้สมมุตินะ สมมุตินะเพื่อนๆนะ ตีอย่างนี้มันตีไม่ได้นะครับมันติดต้นไม้เนาะ ตีอย่างนี้ก็ตีไม่ได้นะครับ เราจะพลิกแพลงโดยการตีแบบนี้นะครับ เราตวัดเหยื่ออย่างนี้นะครับ ตวัดเหยื่อเป็นวงกลมนะเพื่อนๆนะ ตวัดเหยื่อเป็นวงกลมแล้ว ชี้ไปตรงที่เราจะไปนะครับ มันต้องซ้อมนะเพื่อนๆนะตอนนี้ ตอนนี้เราปรับเหยื่อไปที่เลขเอ้ยปรับหน่วงไปที่เลขแปดนะครับ หลังจากที่เราซ้อมมา สักพักหนึ่งแล้วก็จะเริ่ม ปรับหน่วงลดลงเรื่อยๆเพื่อที่จะให้เหยื่อมันไปไกลกว่าเดิมนะครับ มามาดูครับ เราจะตวัดอย่างนี้แล้วก็ ชี้ปลายคันเบ็ดไปตรงที่เราจะไปนะครับโอเค มาดูกันครับหนึ่งสอง โอเคครับ อันนี้อาจจะไม่ไปตรงเท่าไหร่ มันต้องซ้อมนะครับเพื่อนๆนะ โอเคเนี่ยครับ ทำระยะได้พอสมควรนะเพื่อนๆนะ นะครับทำระยะได้พอสมควรนะครับ เป็นระยะที่หวังผลได้เลยนะครับ สำหรับปลาช่อนมันจะ ถ้าตกลง ใกล้ๆตัวมันกัดเลยนะเพื่อนๆนะ อ่ะดูอีกทีนะครับ โอเค มาดีๆนะครับโอเคหนึ่งสอง เห็นไหมครับ มันตีได้แล้วนะครับ จากแต่ก่อนมันทำไม่ได้นะเพื่อนๆนะ หลังจากที่เรา ปรับให้แผ่นสังกะสีมันเข้าไปใกล้แม่เหล็กมากขึ้นนะครับอันนี้เรา เราจะปรับเข้าไปอีกนะครับเหลือเลขเจ็ดแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราปรับไปที่เลขเจ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวดูกันว่ามันจะยังมันจะยังทำได้ไหมนะครับ โอ้ไกลเลยครับคราวนี้ เลขเจ็ดยังทำได้นะ เป็นระยะหวังผลเลยนะครับ โอเคโอเคครับ อันนี้คือตีแบบนี้นะครับ นะ เดี๋ยว ผมจะลอง ทำให้มันเลียดน้ำไปนะครับมันจะทำได้ไหมต้องฝึกนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าแต่งรอกแล้วจะใช้ได้เลยนะต้องฝึกนะครับ โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ได้แค่จุ๊บจุ๊บนะครับได้แค่สอง ครับเพื่อนๆครับเป็นไงบ้างครับ สำหรับ รอกที่ดัดแปลงโดยการ เสริมขึ้นอีกหนึ่งชั้นนะครับ เสริมแผ่นสังกะสีขึ้นอีกหนึ่งชั้นนะครับเพื่อให้มันเข้ามาใกล้กับแม่เหล็กมากขึ้นนะ อันนี้ ปัญหาใหม่ <laughs> ปัญหาใหม่นะครับที่เรา ที่เราพบก็คือ เหยื่อนะครับสำหรับหน้าหนาวเนี่ย ปลากัดไม่โดน มันเป็นที่อะไร ทุกทีมันก็โดนนะครับ ทุกทีมันก็โดน อ่าเพราะว่าเบ็ดมันยาวไปผมก็เปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนให้มันสั้นลงนะครับ เบ็ดมันออกมายาวแต่ก่อนมันออกมาขนาดนี้นะครับ อันนี้เปลี่ยนสั้นลง มันก็ยังไม่กัดโดน <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปหาเหยื่อไป ไปลองใหม่นะครับเอาเหยื่อใหม่ เดี๋ยวไปดู เหยื่อสุดฮิต ในเวลานี้นะครับ เดี๋ยวไปลองกันดูว่าจะเป็นยังไงคลิปหน้านะครับวิดีโอหน้าเนาะ อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ฝากให้น้องๆนะครับ แล้วผมก็ไม่ฝากให้พี่ๆนะ <laughs> เพราะว่าส่วนมากคนที่ มีกำลังซื้อแล้วก็จะไม่เล่นกันนะครับรอกพวกนี้นะ จะเป็นน้องๆนะน้องๆหนูๆ ทั้งหลายที่ผู้ปกครองซื้อให้นะครับ ที่ซื้อรอกแบบนี้มานะ เป็นจุดเริ่มต้น ให้ไปลองใช้ดูนะครับลองไปลองทำดูนะมันไม่ยากนะครับน้องๆก็ทำได้นะครับ ก็เอาไว้คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับเพื่อนๆนะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ผมทำวิดีโอ แบบนี้ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ